ได้อุปกรณ์ฝึกแมวนั่งชักโครกนี้มาจากร้านปันสุข ประมาณ 50 บาทเนี่ยค่ะ ในกล่องก็จะมีถาด 2 ถาดซ้อนกันอยู่ แล้วก็มีกัญชาแมวแถมมาด้วยนะคะ และก็มีคู่มือวิธีใช้ เริ่มแรกก็ย้ายกระบะทรายมาไว้ใกล้ๆชักโครก เททรายเล็กน้อยไว้บนถาด ตามคู่มือแนะนำให้ใช้ทรายที่ใช้สำหรับชักโครกได้นะคะ ไม่งั้นอุดตันแน่นอน วันแรกก็จับเขาขึ้นนั่งบนชักโครก ให้เขารู้จักว่าตรงนี้ก็สามารถอึฉี่ได้ บ้านเรามีแมว 5 ตัว อายุ 2 เดือนกว่า 3 ตัว แล้วก็อายุ 8 เดือน 1 ตัว แล้วก็ไม่ทราบอายุอีก 1 ตัว อาทิตย์แรกดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าทุกตัวรู้จักที่ที่จะอึฉี่ และลดกระบะทรายลงอีกให้เหลือ 1 กระบะ เพื่อที่เขาจะปรับตัวให้อึฉี่ในกระบะเดียวกันได้ อาทิตย์ที่ 2 เริ่มเจาะรูกลาง และเอากระบะทรายออก และต้องคอยดูแลความสะอาดให้ดี และสังเกตว่าทุกตัวขึ้นไปนั่งบนโถได้ บ้านเรามีปัญหาตอนอาทิตย์ที่ 3 ซึ่งเจาะรูให้กว้างขึ้น ดูเหมือนเขาจะกลัวที่จะตกลงไปในโถชักโครก และเริ่มไปอึฉี่บนโซฟาบ้าง นอกห้องน้ำบ้าง เริ่มอึฉี่ไม่เป็นที่เป็นทาง ทาสก็เลยเอาใหม่ เริ่มต้นใหม่โดยการปิดรู และมีกระบะทรายให้ ตอนนี้ก็ทุกตัวก็อึฉี่บนกระบะ มีบางตัวที่ขึ้นไปฉี่บนโถ แต่มาอึลงกระบะทราย เพื่อที่จะ
เก่งมากนุ่มนุ่มนุ่มนิ่ม
เอาขนม ปัญหาที่เจอคือ
นุ่มนุ่ม
ชักโครกสกปรกเลอะเทอะ เพราะชักโครกเราไม่ใช่อัตโนมัติ ถ้าใครสนใจที่จะฝึกน้องนั่งชักโครก ถ้ามีชักโครกอัตโนมัติ ระบบอัตโนมัติ แนะนำเลยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองทรายแมว และจำนวนแมวไม่เยอะนะคะ ตัว 2 ตัวสามารถฝึกได้ง่ายกว่า ถ้ามีหลายตัว เราจะคุมเขาไม่ได้ เหมือนจับปูใส่กระด้ง ถ้ามีตัวหนึ่งออกมาอึฉี่ข้างนอก ตัวอื่นก็จะตาม
เก่งมากหนิงหนิง
มาอึฉี่ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมคำชมนะคะ เวลาน้องขึ้นไปอึฉี่บนโถ หรือมีขนมให้เขาเพื่อเป็นรางวัล สรุปบ้านเราก็ฝึกไม่รอดนะคะ แต่ดีตรงที่เขาสามารถนั่งร่วมกระบะเดียวกันได้ โดยไม่ต้องแยกหลายๆกระบะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแมวไทยน่ารักด้วยนะคะ